ผู้ช่วยศาสตราจารย์จริยา หาสิพานิชกุล อธิการบดี ประธานในพิธี ผู้บริหารและคณาจารย์ ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้ว นักศึกษาทั้งหมดตรง นายเมธัส คล้ายนิล นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล คณะศิลปศาสตร์
และดิฉัน นางสาวสุดารัตน์ กาแก้ว นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล คณะศิลปศาสตร์ ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าเมื่อจะเริ่มศึกษาวิชาการใดๆก็ตาม จะต้องเริ่มด้วยการไหว้ครูก่อน เพราะเชื่อว่าศิษย์ได้แสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์นั้น จะทำให้การศึกษาเล่าเรียนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
บัดนี้ นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์วาสุกรี ที่อยู่กันพร้อมเพรียงณที่นี้ มีความตั้งใจที่จะแสดงความเคารพต่อครูอาจารย์ พร้อมที่จะเข้าสู่พิธีไหว้ครูแล้ว ในโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ นักศึกษาทั้งหมดตรง ประนมมือ
นักศึกษาบทสวดตามข้าพเจ้า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะพา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ข้าและประเทศไทยเทอญ ปัญญาโนวาเทนะมามิหัง นักศึกษาทั้งหมดนั่ง สอนความรู้ ให้วิชา น่าชื่นชม ดังพระพรหมผู้ยิ่งใหญ่ ให้ปัญญา ท่านสอนศิษย์คิดมั่นกตัญญู ให้เป็นผู้ประพฤติดีมีคุณค่า ทั้งสั่งสอนศิลปะเคยท้อ เพียงเพื่อขอศิษย์สมหวังสมศักดิ์ศรี นำ ฤทัยเปี่ยมล้นชนละที พระคุณนี้เปรียบดุจพื้นพระสุธา เก็บอักษรแทนบุพภามาเรียงร้อย สุนทรถ้อยต่างมาลีแต้มสีสัน เป็นมาลัยใส่พานทองคล้องจำนัน เทิดพระคุณครูนั้นนิรันดร ทั้งดอกเข็มหญ้าแพรกดอกมะเขือ แทนความเกื้อหนุนนำที่พร่ำสอน น้อม ประนมกรประกบกันเนื้อเกศา ขอ ร้อยใจ ดังร้อยดวงพวงมาลา เทิดบูชาพระคุณครู มิรู้ ลืม
และคณาจารย์ที่ชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ว่า
และคณาจารย์ที่ชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ว่า
จักเทิดทูนและจงรักภักดีต่อชาติ
จะเทิดทูนและจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
จักบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี
จะบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี
สมกับเป็นผู้มีวัฒนธรรมและศีลธรรม
สมกับเป็นผู้มีวัฒนธรรมและศีลธรรม
จักเคารพนับถือ
จะเคารพนับถือ
และเชื่อฟังคำสั่งสอนของคณาจารย์
และเชื่อฟังคำสั่งสอนของคณาจารย์
และใช้วิชาความรู้
และใช้วิชาความรู้
ในทางที่ชอบด้วยยุติธรรม
ในทางที่ชอบด้วยยุติธรรม
จักตั้งใจศึกษาเล่าเรียน
จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน
ด้วยความวิริยะอุตสาหะ
ด้วยความวิริยะอุตสาหะ
จักปฏิบัติตน
จะปฏิบัติตน
ให้อยู่ในระเบียบวินัยของมหาวิทยาลัย
ให้อยู่ในระเบียบวินัยของมหาวิทยาลัย
จักมุ่งถึงประโยชน์ส่วนรวม
จะมุ่งถึงประโยชน์ส่วนรวม
ของประเทศชาติ
ของประเทศชาติ
ยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตัว
ยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตัว
จักเคารพและเทิดทูนเกียรติ
จะเคารพและเทิดทูนเกียรติ
แห่งมหาวิทยาลัยสืบไป
แห่งมหาวิทยาลัยสืบไป
ผู้ซึ่งเสียสละตนเองทำหน้าที่เป็นผู้ชี้นำแนวทางให้แก่ศิษย์ ครูเป็นผู้ให้ความรู้ ให้ปัญญา ให้วิชากับศิษย์ ครูเป็นผู้ชี้แนวทางให้ศิษย์ประพฤติในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม เป็นผู้รู้ประสิทธิ์วิทยา เป็นศาสตราคอยคุ้มครองของเด็กไทย
เป็นแม่พิมพ์กำหนดบทบาทศิษย์ เป็นผู้ชี้แนวชีวิตที่ฝันใฝ่ เป็นผู้นำพาชาติปราศพิษภัย ค่ายิ่งใหญ่เกินจะหาคื งานครู
ขอน้อมจิตวันทาบูชาครู ขอเชิดชูปูชนีคุณมากล้น ขอกตัญญูต่อครูทุกๆคน ขอกุศลแห่งความดีคุ้มครองครู
แล้วก็นักศึกษาด้วย วันพฤหัสบดีนี่คือวันจะพูดให้ฟังว่าที่นี่มีอะไรดี เมื่อเช้าก็เป็นของที่ศูนย์หันตราจัดไปแล้ว สิ่งแรกเลยก็คือว่าพิธีไหว้ครูนั้นอย่างที่พิธีกรได้เกริ่นนำว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมของไทยที่ทำกันมานานแล้วว่าถ้าศิษย์จะมาเรียนที่สำนักไหนเรียนที่สถานที่ไหนก็ต้องมีการไหว้ครูกันก่อน เพื่อจะมอบตัวเป็นศิษย์แล้วก็วันนี้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิแห่งนี้ที่ศูนย์วาสุกรี นักศึกษาก็ได้ทำหน้าที่เรียบร้อยแล้ว พวกครูบาอาจารย์ทุกคนที่นั่งอยู่ข้างบนก็น้อมรับสิ่งที่นักศึกษานำมาบูชาครู ไม่ว่าจะเป็นพานดอกไม้พานธูปเทียน จะสังเกตว่าสิ่งที่นักศึกษานำขึ้นมานั้นเนี่ยมันจะมีหลากหลาย ซึ่งบ่งบอกถึงว่าบางครั้งนักศึกษาก็จะมีแนวคิดอะไรที่แตกต่างกัน บางคนก็จะคงไว้ซึ่งดอกไม้ธูปเทียนเป็นหลัก บางคนก็สรรสร้าง <laughs> สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ รูปลักษณ์ที่แตกต่างออกไป แต่ที่ฮือฮามากบนเวทีน่าจะเป็นที่เป็นผลไม้กับขนม เพราะว่าพอส่งขึ้นมาแล้วส่งไปข้างหลังอาจารย์ข้างหลังบอกว่าขอไว้ก่อนได้ไหม โดยเฉพาะผลไม้ และยิ่งเมื่อกี้นี้มีอะไรคะที่เป็นทุเรียน <laughs> กลิ่นหอม <laughs> คลุ้งเลยนะคะ ก็คราวนี้ก็คือครูว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ บางครั้งเราจะบูชาดอกไม้ธูปเทียนอย่างเดียวก็อาจจะไม่ไม่สมบูรณ์นัก นักศึกษาก็เปลี่ยนวิธีการว่าเป็นรูปแบบอื่น คือยังไงก็ตามอยู่ที่ใจนะคะ ใจของเราที่มั่นคงว่าวันนี้เรามาเคารพครู เพราะฉะนั้นคนที่นำดอกไม้ธูปเทียนก็คือบูชาครู คนที่นำผลไม้ดอกเอ่อหรือขนมมาก็บูชาครูเช่นกันนะ ก็บูชากันไปหลายรูปแบบ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ครูอยากให้เกิด เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันมีความแตกต่างเนี่ยมันบ่งบอกถึงการคิดสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นพิธีการต่างๆ หรือกิจกรรมต่างๆ ที่มหาลัยจัดเนี่ยนักศึกษาทุกคนมีโอกาสมากเลย มีโอกาสที่จะคิดที่จะวางแผนที่จะคิดอะไรที่แปลกๆใหม่ๆ แต่ทั้งนี้ต้องอยู่ในกรอบของความดีงาม ความถูกต้องนะ อย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีที่ครูครูนิยมชมชอบ แล้วก็ชื่นชมที่นักศึกษาได้ทำ แล้วก็นอกจากนี้ พิธีไหว้ครูเนี่ยยังแสดงให้เห็นอะไรบางอย่างที่นักศึกษาจะต้องเรียนรู้ อย่างเช่นนักศึกษาที่ถือพานดอกไม้ธูปเทียนมาเนี่ยทุกคนก็ต้องผ่านการคัดเลือกมาแล้ว ถ้าเป็นสมัยก่อนที่ครูเป็นเด็กๆนะจำได้ตั้งแต่ประถมมัธยมเนี่ยเขาจะเลือกคู่ที่หล่อสวยบุคลิกดีขึ้นมาเป็นตัวแทน สมัยนี้ก็คงจะเลือกเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็เอาว่าเอาว่าแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยแล้วกันนะก็ไม่เป็นไร คือจริงๆทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ใจ แต่ขอว่าให้ทุกคนทำด้วยใจ แล้วก็คนที่ขึ้นมาเป็นตัวแทนก็แต่งกายให้เรียบร้อย สมกับที่เป็นอะไรคะนักศึกษาของมหาวิทยาลัย อันนี้คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจแล้ว แล้วเมื่อนักศึกษาขึ้นมาเนี่ยนักศึกษาก็ได้เรียนรู้อะไรคะ การกราบนะกราบพระกราบยังไงทำความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำยังไง แล้วก็จนกระทั่งมากราบครูบาอาจารย์ ซึ่งซึ่งจะกราบแตกต่างกันนะทุกคนได้เรียนรู้หมด แล้วก็ได้เรียนวิธีวิธีการอะไรคะคลานเข่านะหลายคนอาจจะกลัวกลัวว่าเข่าจะด้าน แต่ข้างบนเป็นพรมคงไม่ด้านหรอกนะนักศึกษาก็ได้เรียนรู้วิธีการอันนี้แล้วว่ามันมันเป็นประเพณีไทยที่เรียบร้อยนะคะ มันควรค่าแก่การที่จะรักษาเอาไว้นะเป็นสิ่งที่ดีมาก มันบ่งบอกถึงความเป็นลูกศิษย์ที่นอบน้อมต่อครูบาอาจารย์ ถัดลงไปอาจารย์ที่นั่งอยู่ข้างล่าง อาจารย์ก็คงจะชื่นชมยินดีกับพวกเรานะคะ ตั้งแต่ข้างบนทุกคนก็จะได้รับพานนักศึกษาโดยทั่วถึงนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งคณะครูแล้วก็คณะนักศึกษาเราก็มาพบกันเพื่อที่จะหล่อหลอมความเป็นครูความเป็นศิษย์เข้าด้วยกัน ที่นี่มีบทกลอนเยอะเลยนะหลายอ่านหลายครั้งหลายหลายหลายอะไรคะหลายข้อความมาก แต่ทุกข้อความก็จะบ่งบอกถึงความเคารพครูอวยพรให้ครู ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เนี่ยในส่วนของครูเองที่ยืนอยู่บนบนข้างบนนี้ก็อยากจะฝากทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายครูอาจารย์ และก็ฝ่ายนักศึกษา ถ้าฝ่ายครูอาจารย์เนี่ยนักศึกษาชื่นชมเราบูชาเรา แล้วก็หวังพึ่งเราว่าเราจะเป็นเทียนที่นำสิ่งดีๆขึ้นมาในให้ให้สู่ชีวิตของนักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสติปัญญาเรื่องของใจที่ดีงาม เรื่องของความประพฤติที่เราจะต้องชี้ชี้ทางให้นักศึกษาที่นำกล่าวบูชาครูนะวันนี้ที่นี่เมื่อเช้าเป็นนักศึกษาชายก็มาอีกอีกแบบหนึ่งเขาก็เสียงเพราะนะเสียงเพราะแบบผู้ชายอะนะที่นี่เป็นนักศึกษาหญิงก็เพราะแบบนักศึกษาหญิงนะเสียงเพราะมากนี่ถ้าเรียนเพลงไทยเดิมนี่โอ้โหนะหัวหวานมากเลยนะคะเสียงหวานจริงๆก็ชื่นชมคือแต่ละคนจะมีความสามารถแล้ววันนี้นักศึกษาคนนั้นก็ได้ออกมาแสดงความสามารถให้พวกเราได้เห็นแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพนี้ว่ากิจกรรมในมหาลัยนั้นมีมากมายใครมีอะไรนะคะให้มาใช้เวทีของมหาวิทยาลัยเลยหรือใครที่ร้องเพลงเก่งๆต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้เทปอาจจะใช้เป็นร้องสดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันจะยิ่งสร้างบรรยากาศมากขึ้นหรือว่านายกองค์การของเรานะซึ่งปีนี้เป็นสุภาพสตรีนะเป็นนักศึกษาหญิงซึ่งจะต้องไปทำหน้าที่ทุกๆครั้งไม่ว่าจะจัดที่ศูนย์ไหนสี่ศูนย์ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่นักศึกษาได้ออกมาอย่างเช่นพิธีกรนักศึกษาก็ได้ออกมาทำหน้าที่นะก็ฝึกไปเนี่ยคนที่เป็นพิธีกรก็จะยิ่งมีความเก่งมากขึ้นนะสามารถที่จะพูดจาฉะฉาน ชัดถ้อยชัดคำหรือว่ามีน้ำเสียงที่นุ่มนวลนั้นอะไรเนี่ยคือได้ฝึกตลอดแล้วมันจะก็จะไม่ประมาทจะพูดได้ดีนั้นจงใช้ความสามารถที่มีตัวเราแล้วเราก็รักตรงนั้นน่ะออกมาให้เต็มที่ ความสามารถพิเศษตรงนี้แหละที่มันจะช่วยการงานของเราในอนาคตเพราะว่าการทำงานในชีวิตในอนาคตต่อไปเนี่ยวิชาความรู้ทางวิชาชีพจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้ที่นี่แน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากที่นี่ก็คือความสามารถพิเศษที่นอกเหนือจากวิชาชีพหรือวิชาความรู้เพราะฉะนั้นครูก็หวังว่าในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะราชมงคลสุวรรณภูมิแห่งนี้เนี่ยจะเป็นที่ฝึกฝนให้กับนักศึกษาทั้งเรื่องของวิชาการเรื่องของความสามารถพิเศษหรือเรื่องอะไรหลายๆเรื่องในสิ่งดีๆที่นักศึกษาจะติดตัวไปนะคะอันนี้คือสิ่งที่ดีๆที่ครูอยากจะฝากไว้เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ของครูลูกศิษย์ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ต้องไม่เป็นอย่างนั้นทุกคนต้องทำตัวให้สมกับปณิธานของมหาวิทยาลัยหรืออาจจะบอกว่าเป็นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเลยก็ได้ว่าบัณฑิตที่จะจบออกไปนั้นต้องเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติที่เป็นคนดีมีความรู้แล้วก็รักสู้งานจำไว้ให้แม่นแล้วก็ไม่ใช่จำอย่างเดียวนะเช้าท่องเย็นท่องแต่ไม่ทำสักอย่างหนึ่งอย่างนี้ไม่ใช่จบไปแล้วต้อง พร้อมด้วยคุณลักษณะสามประการนี้แล้วก็นักศึกษาก็จะประสบความสำเร็จเอาละค่ะในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทางฝ่ายผู้จัดนะไม่ว่าจะเป็นทางกองแผนทรัพยากร ศูนย์วสุกรีกองพัฒนานักศึกษาแล้วก็ทีมงานทั้งหมดเลยที่ร่วมร่วมใจกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือนักศึกษานะที่ได้พร้อมใจกันจัดพิธีนี้ขึ้นมาณบัดนี้คณะครูอาจารย์ก็รับมอบลูกศิษย์แล้วนะคะเป็นศิษย์เป็นอาจารย์เป็นศิษย์เป็นครูกันอย่างสมบูรณ์ถูกต้องแล้ว ก็ขออวยพรแล้วกันนะค่ะก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยเฉพาะที่นี่ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่สามที่ทุกคนเห็นไหมคะที่จริงสี่ได้ซ้ำนะสามที่ด้านหน้าก็จะมี พระพุทธรูปก็คือ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ศาลท่านเจ้าพระยากลาโหมแล้วก็ศาลตาศาลยาย ที่อยู่ด้วยกันนะคะศาลตายายแล้วข้างด้านหลังก็จะมีพระมหาเจดีย์องค์น้อยๆก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับน้อยใหญ่เหมือนกันนะคะเป็นที่เคารพสักการะถือว่าเป็นโบราณวัตถุที่สำคัญมากนะก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้และรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นักศึกษาทุกคนเคารพนับถือขอให้ปกปักรักษาทั้งครูบาอาจารย์ท่านผู้บริหารแล้วก็นักศึกษาทุกคนให้อยู่ด้วยกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะขอให้ปราศจากทุกข์มีแต่ความสุขแล้วก็ทุกคนมีพลังที่จะทำงานในหน้าที่ของตนเองโดยเฉพาะนักศึกษาก็ขอให้ตั้งใจเรียนให้สำเร็จนะขอความสำเร็จจงเกิดแก่นักศึกษาทุกๆคนนะคะเรียนให้จบตามที่เรามุ่งหวังไว้ก็ขออวยพรให้ทุกๆคนโชคดีค่ะ
อบรมจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น อุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจน เฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู โรคและภัยอย่ามาแพร่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ด้วยความรักและห่วงห่วงใยดังลูกแท้ๆเฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้ กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัย ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม